สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สะเทือนชาคริต เล่าไม้เลื้อยนางเอก เรียกเมียสอนเรียบง่าย เสื้อร้อยห้าสิบลุ้นโพมีน้องแฝด มีสะเทือนทั้งวงการ ซานิตามเผือกทุกประเด็นชาคริต เล่าตำนานไม้เลื้อยนางเอก รักเมียสอนให้เรียบง่าย ใส่เสื้อร้อยห้าสิบลุ้นพี่โพมีน้องแฝด ซานิเปิดใจพระเอกระดับตำนานชาคริตแย้มนาม ในซานิเบาได้เบา พระเอกไม้เลื้อยในตำนาน มาเยือนทั้งที งานนี้ซานิไม่ปล่อยให้หลุดมือ ตามเผือกครบ จบทุกประเด็น งานนี้สะเทือนทั้งวงการ โดยซานิมีเซอร์ไพรส์มาออกรายการทอล์กถึงกับลั่น ภรัณยูชิดซ้าย ป้องณวัฒน์ไปขวา ตรงๆ ไปหลบอยู่ด้านหลังเลย เปิดใจตำนานพระเอกไม้เลื้อยชาคริต พร้อมทั้งตกใจชาคริตมาได้เพราะไม่เห็นไปรายการทอล์กด้านชาคริตบอกว่าชีวิตเรียบง่ายไม่มีอะไรจะเล่าพร้อมเผยที่มาพระเอกไม้เลื้อย ด้วยเล่นละครเล่นหนังมาเยอะ ต้องมีเรื่องคู่พระนาง เมื่อก่อนพระเอกเล่นเรื่องไหนกับนางเอกก็มักจะเป็นข่าว ตัวเองเล่นเยอะเล่นละครไม่เคยเล่นกับนางเอกซ้ำ มีซ้ำคนเดียวน่าจะเบ้นพรชิตา แล้วไปทุกช่องด้วย ถามว่าไม้เลื้อยไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียว เรื่องความเจ้าชู้ด้วย พระเอกเจ้าของฉายาไม้เลื้อยยอมรับว่าอะไรอย่างนั้น ด้วยความมีข่าวเล่นกับนางเอกคนนี้ก็มีข่าวก็ปั่นกันไป ไม่ค่อยสำเร็จหรอก เมื่อถามว่ากี่คน เจ้าตัวบอกว่าก็เท่าที่สังคมรู้ที่คบเป็นแฟนแค่นั้น เคยมีข่าวกับนักแสดง สองสาม คน หลายคนเหมือนกัน เมื่อไหร่วะ ยังไม่เคยได้ร่วมงานกับเขาเลยด้วยซ้ำ เจ้าตัวไม่ได้ออกไปแก้ข่าว เชื่อว่าคนไหนไม่จริง เดี๋ยวมันก็ซาไปเอง เจ้าตัวตัดพ้ออดีตที่เคยเจอ หนักสุดเคยมีญาติญาติครอบครัวไม่มีใครอยากออกไปไหนกับผม แม้แต่น้องตัวเองก็ไม่อยากออกไปด้วย ฉันไม่อยากเป็นข่าวกับพี่ฉัน เพื่อนก็มึง อย่ามายืนใกล้กู ส่วนเรื่องอกหักก็อกหักเป็นก็คน ด้วยเป็นคนจริงจังกับความรัก เวลามีแฟนตั้งใจทำให้ดีทุกที เรามาจากครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อแม่เลิกกัน เราก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์บางทีเต็มที่จนดูจริงจังกับทุกอย่าง ไม่ได้มองดูรอบๆเครียดไปหรือเปล่า เวลาเฟลเลยเฟลหนัก ถามว่า hurt สุดตอนไหน ชาคริตเล่าว่าตอนอายุ ยี่สิบ กว่าเข้าวงการแล้ว ถือปืนอยู่ มึนๆด้วยโมโหเบลอไปหมด เอาปืนมายิง โชคดีฉลับ แม่ก็พังประตูมาร้องไห้ หลังจากนั้นก็ทำให้เราตื่นขึ้นมา เป็นบทเรียนที่ล้ำค่าจริงๆ ทำให้เต็มที่พอดีพอดี ถ้ามันไปได้ก็ไปได้ ถ้ามันไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้ อย่าไปคาดหวัง ถ้ามันใช่ก็ใช่ ที่ผ่านมาก็มีแฟนเท่าที่คนรู้แหละ ไม่มีแฟนทีก็ สองถึงสาม ปี แต่ข่าวจะเงียบได้ยังไง ก็ยังถามกันอยู่ เดี๋ยวลูกโต เซิร์ชอินเทอร์เน็ตคงต้องหาคำตอบให้เป็นอันดับหนึ่ง ไม่เคยลงจากตำแหน่งเลย ที่สอง ที่สาม พยายามจะขึ้น แต่กดเขาไม่ลง ชาคริตยกมือไหว้เลย พร้อมทั้งบอกติดตลกว่า ขึ้นเถอะ กูขอร้อง ขึ้นเถอะ กูแก่แล้ว ปล่อยกูเถอะ เล่นทุกเรื่องแทบจะจูบหมด เพราะจูบดีหรือเปล่า ชาคริตกล่าวว่า ไม่รู้เหมือนกัน พร้อมเผยเหตุการณ์หนึ่ง เรื่องตลกเคยถ่าย แล้วมีนางเอกมาแบบนี้ เป็นจูบครั้งแรกในละครเลยนะ ไม่เคยจูบกับใครเลย เขาพูดกับทุกคน แต่เราพอฟัง อย่านะ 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 เดี๋ยวกูเป็นข่าวอีก ไม่ต้องบอกก็ได้ ตำนานไม้เลื้อยอยากมีลูกสาว ไม่กลัวหรอ ชาคริตตอบว่าไม่ จะเลี้ยงให้เป็นทอม ต้องห้าว ไม่หรอก เป็นเรื่องของมนุษย์ คนยุคใหม่ไม่อยากมีลูก เรายังหัวโบราณ มีทายาทสืบตระกูล อยากมีอีกสักคน ครั้งแรกพี่โพเป็นแฝด แต่ฝ่อไปใบหนึ่ง ตอนนี้ไปเช็คสุขภาพแอนภรรยาเขาแข็งแรงมาก เดือนที่แล้วไข่ตกสามใบ เดือนนี้ก็สองใบ ก็เลยลุ้นกันว่าถ้าเกิดมีเชื้อแฝด พ่อพี่เป็นแฝด มีลุ้นแต่ให้ท้องได้สองครั้ง ดูอีกทีว่าจะออกมาเป็นอะไร แต่ถ้าธรรมชาติถ้าออกมาเป็นผู้ชายอีก เราก็โอเค ออกมาเป็นผู้หญิง แอนจะดีใจมาก ให้ท้องสองครั้ง อยู่ที่จะออกมาแฝดหรือคนเดียว รักอะไรในตัวแอนภรรยาชาคริตกล่าวว่า ตอนแรกอยู่ในเมือง เราชอบรถ เรามีเงิน ทำงานเองเราก็ซื้อ ชอบนาฬิกา ชอบอะไรซื้อ แต่สุดท้ายเราก็ตัดสิ่งเหล่านั้นได้ เราเรียบง่ายมากกว่า แล้วแอนเป็นคนเรียบง่ายมาก ลากเสียงเน้นๆเลย ทุกวันนี้บางทีเสื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เขาก็ใส่ไปห้าง ไม่จำเป็นต้องโชว์อะไร เรียบง่ายที่เรามองหาจริงๆ กลายเป็นเขาที่มาสอนเราด้วยซ้ำ ทั้งที่เราคิดว่าเราโชคโชนผ่านอะไรมามากกว่า แต่ความเรียบง่ายของเขาทำให้เรารู้สึกค่อยๆขายอะไรที่ไม่จำเป็นก็ขายไป ยังมีผู้หญิง ดี เอ็ม หาไหม ชาคริตตอบว่าไม่มีนะ ถ้ามีก็แฟนคลับแสดงตัวว่าเป็นแฟนคลับจริงๆ วันนี้หยุดเจ้าชู้ได้เลย ชาคริตกล่าวว่าเราไม่ได้เจ้าชู้ถึงขั้นต้องแกล้งตัวเองเวลาใครถามเจ้าชู้ไหม ผมไม่ได้เจ้าชู้ ผมมีแฟนทีละคน แต่ผมค่อนข้างเปลี่ยนบ่อยหน่อย แต่จริงๆก็ไม่บ่อย สามปีเลิกเว้นไปสองปี แต่ข่าวมันไม่หยุดมีอยู่เรื่อยๆ เมื่อถามว่ากลัวเมียไหมชาคริตตอบว่าบางทีเวลาเขาเอาจริงเขาก็ดุ ล่าสุดอยากซื้อสวนทุเรียนที่เรามีอยู่แล้ว แต่เราอยากได้ที่มีผลผลิตพร้อม แอนจะมานั่งคุยเบรกก่อน เรายังมีเขยจันทร์ เรายังมีช่องทางทำอย่างนี้ได้ อะไรอย่างนี้เขาจะมาเบรกเราก็ครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ